ทุกนาทีของใจยังคิดถึงเธอ รักเอ่ยแม้นานนานไม่เคยจาง ใจนี้ยังคงเป็นของเธอไม่เคยมีวันห่างไกล
วิธีเลือกเลือกซื้อเอาไปใช้ในห้องตัวเองอ่ะก็เป็นสองชุดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียต้อยจะแนะนำให้ว่าเป็นชุดไหนจะเหมาะชุดขวามือของเฮียต้อยนะจะเป็นชุดออเดอร์หก สิบสองขนาดห้องสิบเมตรคูณสิบเมตรอ่ะเอาเอาอยู่แล้วสบายๆเลยเฮียต้อยทดสอบมาแล้วซ้ายมือก็เป็นสิบห้ากลางสิบสอง กลางสิบสองก็ห้องขนาดยี่สิบเมตรอ่ะ ยี่สิบเมตรคูณยี่สิบเมตรอ่ะนะ ก็สบายๆแล้วเฮียต้อยลองมาแล้วกลางแจ้งหรือตาม โล่งๆ ก็ลูกค้าจัดชุดนี้ไปเลยฮะอย่างลูกค้าถ้าลูกค้ามีงบถ้ามีงบเยอะนะลูกค้าจัดชุดชุดสิบห้า สองคูณสองไปเลยฮะเปิดเบาก็เพราะเปิดดังก็ดีฮะมันมันทั้งเบาทั้งดังได้อะไรได้เป็นชุดสิบสิบห้าเนี่ยไอ้สองชุดนี้นะจริงๆไม่ได้ต่างกันมากเลยนะเบสสิบสองนะสองคูณสอง สิบสองกับสิบห้าเนี่ยมันต่างกัน สามพัน ฮะประมาณ สามพัน บาทเพิ่ม สามพัน นะกระจากสิบสอง มาเป็นสิบห้านะเพิ่มมา สามพัน อนาคตข้างหน้าเนี่ยสงกรานต์ตอนนี้ก็ใกล้สงกรานต์ละสงกรานต์พักพวกมาญาติพี่น้องมาที่บ้านนะ ชุดนี้รองรับสบายๆเลยฮะสิบห้าถ้าเกิดลูกค้าเน้นเน้นการเคลื่อนย้ายไปไหนมาไหนก็ ก็เป็นชุดสิบสองนะ ชุดสิบสอง สองคูณสองนะ ก็บางลูกค้าบางเจ้าเนี่ยที่เขาถ่ายมาให้ดูเนี่ย เขาก็ไปต่อไปร้องเพลงคาราโอเกะในบ้านต่อกับทีวีร้องเพลง เอาตู้อยู่ ซ้ายขวาขนาบข้างๆนะอ่าอย่างเฮียต้อยสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดอย่างเงี้ยสิบสอง สองคูณสองก็สูงประมาณไหล่เนี่ยความสูงก็ประมาณนี้นะประมาณเฮียต้อยเนี่ยเฮียต้อยสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเนี่ยก็ประมาณเนี้ยประมาณลูกค้าก็กักอะเฮียต้อยจะใช้เป็นแหลมเปโซ่เป็นแหลมเดี่ยวนะเป็นเป็นแหลมตู้บ้านแหลมเปโซ่ก็คือจะเป็นทองแดงอ่ะไอ้จะทองทองแดงขด ม้วนๆอ่ะนะจะจะเขาเรียกว่าแหลมเปโซ่สิบห้ากลางสิบสองเนี่ยอันนี้เป็นกลางสิบสองแหลมเนี่ย แหลมแหลมนี่เป็นเป็นแหลมจรวดละ ตัวนี้ที่ต้อยใช้เป็นแหลมจรวดแม่เหล็กใหญ่ๆแม่เหล็กหนึ่งร้อยห้าสิบมิลอ่ะสามร้อยวัตต์นะเป็นแบรนด์นากาชินะก็ต่างกันที่แหลมตัวนี้ก็เป็นแหลมออกมันจะพุ่ง เป็นแหลมพุ่งสามร้อยวัตต์แบรนด์นากาชิแม่แม่เหล็กหนึ่งร้อยห้าสิบมิลอ่ะแม่เหล็กใหญ่ๆสองชุดนี้ขวามือเฮียต้อยก็เป็นชุดสิบสอง สองคูณสอง ซ้ายมือก็เป็นชุดสิบห้า สองคูณสองแต่ก็ตู้ทรงเดียวกันเขาเรียกตู้ออเดอร์หกนุ่มๆลอยๆสองชุดนี้มันเหมือนกันที่ว่าตัวปีนี่เหมือนกันเลยฮะตัวนี้ เพราะว่าถ้าสิบสองก็เป็นแปดร้อยวัตต์เป็นรุ่น เอ็น เค ห้าสี่ห้า สิบห้า สองคูณสองเนี่ยก็จะเป็นรุ่น เอ็น เค หนึ่งหกห้า จะเป็นพันวัตต์ละสี่ตู้เหมือนกันนี่แหละ เบสสองอันนี้ก็เบสสองแต่ว่าเป็นสิบสอง สิบห้ากลางก็ กลางเป็นสิบนิ้วสองร้อยห้าสิบวัตต์ตัวนี้เป็นกลางสิบสองนิ้ว จะเป็นสามร้อยวัตต์ละอันนี้ใส่รถเก๋งได้สบายๆเลยนะ สิบห้าเนี่ยเป็นสิบห้า สองคูณสองนี่นะอาจจะต้องเป็นรถ รถฟอร์จูเนอร์อะไรพวกนี้รถฟอร์จูเนอร์ไอ้ประเภทฟอร์จูเนอร์หรือเก๋งใหญ่ๆจะใส่ได้อย่างลูกค้าจะกลับบ้านต่างจังหวัดใกล้สงกรานต์นี่นะ ลูกค้ากลับบ้านต่างจังหวัดเนี่ย ชุดสิบสองเนี่ยใส่รถเก๋งได้สบายๆเลยนะอย่างเงี้ยเอากลับบ้านถ้าลูกค้าไม่มีรถกระบะไม่มีฟอร์จูเนอร์ ชุดนี้ใส่รถเก๋งได้นะสองชุดเนี่ยสิบสองนิ้วสิบห้า สองคูณสองก็ต่อต่อเหมือนเหมือนกันนี่ฮะต่อเหมือนเหมือนกันเอากลาง เอากลางเอากลางมาพ่วงกัน เนี่ยต่อเหมือนเหมือนกันนี่ฮะต่อเหมือนเหมือนกันตรงนี้ก็เป็นกลางพ่วงกันนะ ด้านซ้ายมือ power เนี่ย ก็เอามาเอา เอามาขึ้นเสียงกลาง ด้านขวามือของ power นะลูกค้าด้านขวามือของ power ก็เอามาลงที่เบสใบหนึ่งฮะเอามาลงที่เบสแล้วก็เบสพ่วงกันสิบสองนิ้วก็เหมือนกันเนี่ยด้านซ้ายของ power นะ ด้านซ้ายของ power ก็เอาขึ้นมาเสียงกลาง ด้านขวาของ power ก็เอาไปที่ลงเบส แล้วก็เอาเบสพ่วงกันฮะเบสพ่วงกันรูไหนก็ได้ฮะลูกค้าเสร็จเอานะสายสัญญาณก็เหมือนเหมือนกันฮะต่อเหมือนกันเพราะว่ามันใช้ปรีตัวเดียวกันฮะสายสัญญาณนี่ก็เดี๋ยวอันนี้คือสายสายสัญญาณนะเอาไว้ที่สวิตช์ข้างหลังนี่ลูกค้าต้องเอาไว้ระวังนะต้องเอาไว้ที่ เอส ที นะสเตอริโอผลักมาให้สุดเลยฮะตัวนี้รุ่นห้าสี่ห้านะแปดร้อยวัตต์ห้าสี่ห้าลูกค้าต้องดูนะ เอส ที ลูกค้าผลักมาให้สุดแล้วก็สายสัญญาณก็ต่อตามแนวนี้นะเนี่ย เสียบเข้าไปเลยเนี่ยอันนี้จะจะจะเป็น sub bass ตัวนี้จะเป็นเสียงกลางตัวนี้จะเป็นกลางนะเนี่ยแต่ต่อเงี้ยเดี๋ยวเฮียต้อยทำยัง ชุด ชุดสิบห้า สิบห้าก็ต่อเหมือนเหมือนกันให้ลูกค้านะต่อเหมือนเหมือนกันเนี่ย ก็อันนี้เป็นเบสนะสายเส้นนี้เป็นเบสก็มาขึ้น sub bass อันนี้เป็นเสียงกลางเสียงกลางลูกค้าก็เอามาเข้า เข้ากลางเลยนะตัวนี้นะต่อเหมือนเหมือนกันนี่แหละลูกค้าอันนี้ก็เป็นสติ๊กเกอร์ที่ที่ติดอยู่ที่ power นะ ติดติดต่อสอบถามเลยนะเบอร์โทรของบริษัทนะเดี๋ยวลูกค้าจะส่งรูปอะไรนะก็จะมีส่งลูกค้าส่งมาไปที่ไลน์เลยเป็นไลน์นากาชิเลยนะเพราะว่าไลน์นี่ก็จะส่งรูปได้นะอย่างเบอร์โทรมันส่งมันส่งไม่ได้เนี่ยลูกค้าส่งมาที่ไลน์เลย โรงงาน โรงงานนากาชิอุตสาหกรรมซอยนี่อยู่นี่อยู่นี่นะเดี๋ยวนะถ้าส่งรูปก็ส่งมาที่ไลน์เลยไลน์นากาชิเลยนะลูกค้าอย่างไลน์นี่นะไลน์ตรงกลางนี่ให้ลูกค้ากลมๆนี่นะจะมีตัว at นะเนี่ยแต่ตัว at at นากาชิเลยนะถ้าถ้าลูกค้ายังสงสัยอะไรพวกเนี้ย ลูกค้าก็ถามลูกหลานดูก็ได้เดี๋ยวนี้เด็กๆเขาเก่งนะเด็กๆเขาจะเขาเขาจะเก่งนะลูกค้าก็ดูตามเนี้ยอย่างสองชุดเนี้ยลูกค้ามันต่างกัน สามพัน นะอย่างชุดฝามือเป็นชุดสิบสอง สองคูณสอง สิบสอง สองคูณสองนะ ก็จะมีตู้เบสสองใบเสียงกลางสองใบตามรูปนี้เลยถ้าลูกค้านากาชิห้าสี่ห้านะแปดร้อยวัตต์แล้วก็มีปีปีนี้ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วก็เล่น ยู เอส บี ได้อยู่ในปีปีก็ของทุกอย่างต้องเป็นแบรนด์นากาชิหมดเลยนะ ก็ทั้งชุดพร้อมสายเลยนะลูกค้าพร้อมสายสองเมตรพร้อมหัว speakon สี่เส้นเลยสายสดสายสัญญาณก็มีพร้อมเลยฮะเสาเสามีไปพร้อมเลยนะลูกค้าที่ลูกค้าเห็นนี่แหละ ก็ชุดสิบสอง สองคูณสอง สิบสองเนี่ย ทับเอ่อสิบสอง สองคูณสองก็ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นส สองพันเก้าร้อย ทั้งชุดเลยนะ ทั้ง power ได้หมดเลยฮะ หมื่นสองพันเก้าร้อย เนี่ยก็คือฟรีค่าขนส่งเหมือนกัน เก็บเงินปลายทางนะ ชุดนี้นะ เป็นตู้ ตู้ สิบห้า สอง สอง ดอก ห้าร้อย วัตต์นะ เป็นดอกก็เป็นของนากาชิโค้งปั๊มนะ แล้วก็เสียงกลางก็ เสียงกลางก็เป็น สิบสอง แหลมจรวด ดอก ดอกเสียงกลาง สามร้อย วัตต์ แหลมก็ สามร้อย วัตต์นะ ก็พร้อมสายพร้อมเปิดเลยนะ สาย สอง เมตรเหมือนกัน สายพร้อมหัวสเปคคอนเนี่ย มีให้ไปเลยนะ พร้อมสี่เส้น สายสงสายสัญญาณก็มีให้ไปให้พร้อมเลยนะ ลูกค้าไปถึงก็เปิดได้เลย สองชุดนี้ก็จะต่างกันที่ตัว power power สิบห้า นิ้วมันจะเป็น power พันวัตต์ละ เป็นรุ่น เอ็น เค หนึ่งหกห้า นะ แต่ปี ปีก็เหมือนกัน ตัวปีก็เชื่อมต่อบลูทูธได้เหมือนกัน หมื่นห้าพันเก้าร้อย นะลูกค้า สิบห้า หมื่นห้าพันเก้าร้อย ฟรีค่าขนส่งนะ เก็บเงินปลายทาง แต่ถ้าลูกค้ามารับเอง เฉพาะชุดนี้นะ ชุดเนี้ย ถ้าลูกค้ามารับเองที่โรงงานอ่ะ ทางโรงงานก็จะให้ลดให้ลูกค้า สี่ร้อย เฉพาะ
ผ่านเวลาที่หมุนไป ทุกนาทีของใจยังคิดถึงเธอ รักเอ่ยแม้นานนานไม่เคยจาง ใจนี้ยังคงเป็นของเธอไม่เคยมีวันห่างไกล รักเอ่ยเมื่อรักเธอเกิดในใจ ไม่มีวันที่รักจะจากไป นานเท่าไรยังผูกกัน รักเอ่ยแม้นานนานไม่เคยจาง ใจนี้ยังคงเป็นของเธอไม่เคยมีวันห่างไกล รัก มือของเธอ แม้จะทรมาน ที่ต้องห่างกันแสนไกล แต่ฉันใช้ทั้งหัวใจ กี่คงคาที่กันเรากี่ทิวเขาที่ขวางทางหรือแม้รอยพันขวากน้ำใจจะข้ามไป กี่ราตรีที่ล่วงเลยผ่านเวลาที่หมุนไป ทุกนาทีของใจยังคิดถึงเธอ รัก เอ่ยแม้นานนานไม่เคยจาง ใจนี้ยังคงเป็นของเธอไม่เคยมีวันห่างไกล รักเอ่ยเมื่อรักแท้เกิดใน ใจ ไม่มีวันที่รักจะจากไป นานเท่าไรยังผูกกัน ที่ขวางทางหรือแม้รอยพันขวางน้ำใจจะข้ามไป กี่ราตรีที่ล่วงเลยผ่านเวลาที่หมุนไป ทุกนาทีของใจยังคิดถึงเธอ รักเอ่ยแม้นานนานไม่เคยจาง ใจนี้ยังคงเป็นของเธอไม่เคยมีวันห่างไกล รักเอ่ยเมื่อรักแท้เกิดใน ใจ ไม่มีวันที่รักจะจากไป นานเท่าไรยังผูกกัน รักเอ่ยแม้นานนานไม่เคยจาง ใจนี้ยังคงเป็นของเธอไม่เคยมีวันห่างไกล รักเอ่ยเมื่อรักแท้เกิดใน ใจ ไม่มีวันที่รักจะจากไป นานเท่าไรยังผูกกัน